กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะกับวิวจัดให้ค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่นี่เลยค่ะท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านแพนเค้กที่สไตล์ไม่เหมือนใครอีกแล้ว จะบอกว่าอร่อยแล้วก็เด็ดมากๆ มีแบบสอดไส้ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็รสชาติดีมากๆค่ะ แล้วเจ้าของร้านนะคะก็ซิปวิวมาว่า ถ้าเกิดใครมาทานที่นี่ทานเสร็จแล้วง่วงนอน หลับได้เลยค่ะ หลับเสร็จตื่นมาทานกาแฟต่อได้เลยก็เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าหน้าตาร้านเขาจะเป็นยังไง นี่แค่ข้างนอกนะคะ บรรยากาศยังดีขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าหน้าตาอาหารจะเด็ดขนาดไหน จะอร่อยขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ ร้านอีวาเนะอยู่ตรงซอยสุขุมวิท 23 นี่เอง เป็นร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นไม่เหมือนใคร มีทั้งแพนเค้ก มีทั้งอาหารสไตล์ฝรั่ง อาหารญี่ปุ่นแบบเป็นเซตๆก็มี อาหารไทยแบบฟิวชั่น โอ้โห แค่พูดนี่ก็หิวแล้ว บุกไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ การเดินทางมาทางร้านอิวาเนะลงจากทางด่วนสุขุมวิทเลี้ยวซ้าย วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ผ่านห้างเทอร์มินอล21 อยู่ทางซ้ายมือ ตรงไปผ่านแยกอโศก วิ่งตรงมาเรื่อยๆ สังเกตซ้ายมือ เลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท 23 ประมาณ 300 เมตร จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราอยู่ในร้าน i w a n e Ghost Nature แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทั้งสอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
อันนี้ต้องพูดนิดนึงนะคะเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งอันนี้เป็นคนประเทศอะไรนะคะ
私何してる？
ครับ
まあ、料理の開発と、まあ、一緒にプロデュースしてる。
แปลให้หนูหน่อยค่ะ
คนเกาหลีฮะ
คนเกาหลี
แล้วก็เป็นคนเป็นออกอาหารเป็นคอย produce อะไรอย่างเงี้ยทำหน้าที่ใช่
แล้วก็คอยทำหน้าที่ดูอาหารตรงนี้ด้วย
ใช่ มีออกเมนูมีความคิดเรื่องนู่นนี่นั่นนะ
ชื่อคุณอะไรนะคะ
คุณเช
คุณเชและทางด้านนี้คือพี่บินคือง่ายว่าเป็นเพื่อนกัน
ผมชื่อบินฮะ อ่า ใช่เป็นเพื่อนกันนะ
เลยมาเปิดร้านนี้ขึ้นมา แล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อร้านว่าอีวาเนะ
อีวันนี้เป็นชื่อคนนะฮะก็เป็นชื่อคุณลุงที่เป็นเชฟขนมปังที่ผมกับคุณเชเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องขนมการทำขนมหรือสูตรของญี่ปุ่นหรือว่าการใช้ชีวิตเลยคือเขาแก่แล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วถามนิดนึงค่ะว่าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
อ่า
คือมลพิษเยอะแยะมากมายทั้งควันรถทั้งแบบอากาศร้อนๆแต่ว่ามาร้านนี้พูดได้เลยว่าสดชื่นมากมีต้นไม้เยอะแยะมากมายร่มรื่นสามารถไปนั่งแบบชิลๆได้เลยทำไมถึงทำร้านสไตล์นี้ขึ้นมา
ที่บ้านไม่ค่อยมีต้นไม้ฮะ
อ๋อง่ายๆเลยค่ะที่บ้านพี่เขาไม่ค่อยมีต้นไม้เขาเลย
อืม ก็เลยแบบใช่ต้องการสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยมากมากกว่าใช่
อ๋อ ให้ทางคุณชอนตอบบ้างไหม
คือ
自分もちょっとリラックスがしたい気持ち、まあ、自分にもまあ気楽なところになってほしいから、
ค่ะ
อืม
まあ、一番いい方法じゃないかなと。
เขาเหมือนรู้สึกว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพมันจะร้อนหรือแบบจะเป็นตึกเป็นบล็อกหรืออะไรเกินไปมันก็จะรู้สึกว่ามันนั่นเราก็ต้องทำให้อย่างแรกคือเราอยู่แล้วแบบสบายก่อนแล้วค่อยลูกค้าค่อยเข้ามาได้
อ๋อ ค่ะ อยู่แล้วอึดอัดง่ายๆ ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาอย่างน้อยก็จะได้แบบนั่งชิลๆสบายใจนั่งดื่มกาแฟไปทานขนมไป
ใช่มีโซฟาด้วยบางคนก็นอนนะ <laughs> คือนอนได้
มีคนนอนด้วยนะคะคุณผู้ชมคือเขานอนแล้วเขาก็ตื่นมาแล้วกลับบ้านใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ครับก็ต้องการให้เป็นที่อย่างนั้นนะไม่ต้องการให้แบบ
แปลกนะคะ
คิดมากในการเข้า
เพิ่งเห็นร้านแรกว่าเฮ้ยลูกค้ามาสามารถนอนหลับได้ด้วย
ใช่เราไม่ว่าอะไรใช่
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะอย่างนี้
7:30ถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อ๋อ ถ้าเกิดเราหิวมาแบบจัดๆมากเลยเมนูที่แบบว่าต้องจัดไปมีอะไรบ้างคะถ้าเกิดเข้ามาในร้านนี้
そうだね。まあ、うちのサラダはいつも量が多いから、
อ่าฮะ
まあ、
very big
Yes.
ใหญ่มาก
คือสลัดของเราจะจานใหญ่ทุกจานนะฮะ
อ๋อเนี่ยค่ะคือจะเป็นผักสดเดี๋ยวมีมะม่วงด้วยนะ
ใช่ ใช่
สลัดใส่มะม่วงด้วยเหรอคะ
ให้เตลิกะนั่นนี่กะอันโดย
ああ、まあ、コブサラダっていうのはいつも、まあ、レストランの定番っていう、まあ、新鮮な材料使わないと
อืม อืม
อ๋อ
ソースとかって味嘘つけないものだから、ちょっと、まあ、
อ่า อืม
ทานกับน้ำสลัดตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำสลัดแล้วก็จะมีไข่แดงอะไรเงี้ยคือจริงๆโรยได้เลยก็ได้
อ๋อ
ก็คือจริงๆคอปสลัดมันจะเหมือนต้องใช้วัตถุดิบที่สด
ลอง โอเคเมนูต่อไปค่ะ
ต้มยำสปาเกตตี้ครับ
อืม
อ๋อเป็นสปาเกตตี้ต้มยำ
คือเป็นต้มยำสปาเกตตี้
ขออนุญาต
คือคนต่างชาติเนี่ยมันจะมีคนแพ้พวก herb ทานผักชีไม่ได้หรือทานอะไรไม่ได้จะมีแบบ
อ๋อเราทำเมนูนี้ขึ้นมาก็ใส่
ใช่ คืออันนี้จะเป็นต้มยำกุ้งมันมีคนต่างชาติที่ทานต้มยำกุ้งไม่ได้เยอะเหมือนกันนะเราปรับให้มันแบบมายแล้วก็แบบสามารถทานได้เพศทุกวัยทุกชนชาติซะมากกว่า
อืม อันนี้พูดได้เลยว่าเข้มข้นต้มยำมากแล้วก็เครื่องเทศอย่างที่พี่บอกไม่แรงมาก
ใช่ ใช่
สามารถทานได้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มาที่เมนูของหวานกันบ้างค่ะเริ่มต้นจากจานไหนก่อนดีคะ
มารุนไฟ
มาลอง
มาลองไฟ
มาลองไฟ
มีความแตกต่างกับร้านอื่นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองชิมไปด้วย
คือตัวแพนเค้กมันจะนุ่มหนา
ค่ะ
มากฮะแล้วก็ กิน
เด้งๆด้วยอ่ะอ๋อ
ครีมจะเป็นสูตรพิเศษเป็นมาลองครีมที่ทาง
นี่ค่ะ
ร้านทำเองแล้วก็มีมาลองกัสเซ่เกาลัดอิตาลี
อืมมีกลิ่นเกาลัด
อืม
อันนี้ก็คือเกาลัดอิตาลีไม่ใช่เกาลัดจีนหรือไทยนะไม่มี
ใช่ใช่ อ่า
เด็กๆน่าจะชอบอันนี้
ใช่
หวานๆมันๆนิดนึงเมนูต่อมาค่ะตัวนี้
อันนี้เป็นริคอตต้าแพนเค้กนะ
เห็นคนโพสต์ลงในแบบอินเทอร์เน็ตเยอะมากตัวนี้
คือมันจะมีสอดไส้ชีสริคอตต้าซึ่งทางร้านทำเองใช่ทางร้านก็ทำตัวชีสเองแล้วก็ทำแป้งเองคือทำทุกอย่างเอง
เดี๋ยวตัดให้ดูเลย แล้วถ้าเกิดเรามาที่ร้านเนี่ย
อ่าฮะ
ราคาถ้าเกิดเราทานเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เริ่มต้น
คือร้านถูกมากเลยฮะคือประมาณ100ถึง200 300กินเยอะ300อะไรคือไม่ได้แพงใช
เต็มที่คือ 300ก็อิ่ม่แล้วไม่รู้แล้วว่าทำไมว่าคนมาเนี่ยเราต้องนอนคือเขามากินแค่จานนี้อย่างหนึ่งหรืออันนี้อย่างหนึ่งอิ่มไงคะแล้วก็พอบ่ายๆง่วง
ใช่ ใช
ห่ลับเลยค่ะ
แล้วตื่นมากินกาแฟต่ออะไรเงี้ยก็ดีอ่ะ
เป็นเจ้าของร้านที่น่ารักมากสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากถึงคนดูนิดนึงว่าถ้าเกิดเราจะต้องเริ่มต้นทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะเริ่มต้นจากอย่างไรดีคะสรุปได้เลย
คือแทนที่เราจะไปทำอะไรตามอะไรที่มันกำลังดังหรือว่ามีคนแนะนำมาว่าอันนี้ดีอะไรเงี้ยแล้วเราทำเชื่อในความคิดตัวเอง
คนอื่น ค่ะ
ทำในสิ่งที่ชอบคือมันจะ work ไม่ work ไม่รู้แต่มันอาจจะมีค่าใช่
ต้องลองทำ
มันจะมีค่าในการทำมากกว่าอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าทางร้านได้เตรียม gift voucher ให้ด้วย
อ่ะครับ
นี่ค่ะเตรียมมาแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่เขาเก็บแบบมิดชิดมาก gift voucher นะคะนี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมนี่เลยค่ะ gift voucher 500 บาท 15 รางวัลนะคะเราจะแจกติดตาม Instagram หรือ Facebook นะคะของวิวและของพี่แชมป์ค่ะตอบคำถามมาได้เลยถ้าเกิดตอบคำถามถูกเราแจกไปให้เลยค่ะฟรีๆมาทานที่ร้านถ้าเกิดติดใจมาทานได้อีกค่ะโอ้โหนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายแล้วก็ขนมเนี่ยเยอะมากอาหารก็เยอะมากเดี๋ยววันนี้วิวต้องขอตัวชิมต่อเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เมนูเด็ดจากร้านอิวาเนะจานนี้ชัดๆต้องจัดไปริคอตต้าแพนเค้กแป้งนุ่มสอดไส้ชีสหอมสุดๆนุ่มลิ้นต้องจานนี้เลยค่ะ